สวัสดีครับพบกับพีทเพชรยนต์เช่นเคยนะครับวันนี้นะครับก็นำกระบะมานำเสนออีกหนึ่งคันนะครับแต่เป็นกระบะสี่ประตูนะครับราคาย่อมเยาคุณภาพเต็มร้อยนะอย่างคันที่อยู่ข้างหน้าผมนี้นะครับเป็น สองจุดสี่ อี นะครับเป็นตัว Double Cab นะเป็น Revo นะครับปี สองพันสิบหก นะครับ สองพันสิบหก นี่ก็จะได้โฉมหน้าแบบนี้นะครับไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะครับกระจังหน้าโครเมียมนะครับที่เป็นโครเมียมลายด้านนะครับให้ความโดดเด่นสวยงามไหมก็สวยงามนะครับสำหรับปีนี้นะครับสำหรับโฉมนี้ นะ และคันนี้นะครับพิเศษเลยนะครับสภาพเนี่ยนะครับ ถึงจะเป็นปี สองพันสิบหก นะครับแต่สภาพนี่เกือบเต็มร้อยนะครับเพราะว่าในเรื่องของโครงสร้างบอดี้ต่างๆนะครับไม่มีประวัติชนหนักไม่มีประวัติทำสีมาก่อนเลยนะครับอันนี้สภาพเดิมๆสวยๆนะครับออกห้างมาเลยนะครับนะไล่กันมาจากด้านข้างนะครับคันนี้ได้เป็นล้อแม็กนะครับขนาด สิบหก นิ้วนะครับมาพร้อมยางปี สิบเก้า นะครับระบบเบรกก็เป็นดิสเบรกหน้าดัมเบรกหลังนะครับมีระบบ เอ บี เอส มาให้นะครับ อี บี ดี มาให้นะครับก็เป็นระบบความปลอดภัยของทาง Toyota เขานะครับ มาดูในส่วนของด้านข้างนี้นะครับ ต่อมาก็จะเป็นกระจกของ คันนี้ก็จะมีเรื่องของไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะครับเป็นสีโครเมียมนะครับครอบโครเมียมแล้วนะครับปรับพับไฟฟ้านะครับนะไล่กันมาถึงมือเปิดนะครับตัว สองจุดสี่ อี นี่ก็จะได้มือเปิดแบบโครเมียมแล้วนะครับก็ทำให้รถเนี่ยดูดีดูสวยงามนะครับโดดเด่นขึ้นมานะครับก็เป็นออปชันอีกอันหนึ่งนะครับพิเศษกว่านั้นเลยนะครับคันนี้นะครับยังได้หลังคาแบบสามมิตรนะครับคันนี้เป็นหลังคาสามมิตร TL หนึ่ง นะครับราคานะครับติดตั้งก็อยู่ประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับนะความสวยความงามความทนนะครับนะไม่ว่าจะเป็นด้านบนของหลังคาเนี่ยก็ยังสามารถใส่บรรทุกสัมภาระได้อีกนะครับรับน้ำหนักได้จุดละหนึ่งร้อยห้าสิบกิโลนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะครับนะก็ แถมให้นะครับก็จัดไปให้เลยนะครับไม่ได้เอาออกนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มองหารถประเภทนี้ก็เอาไปใช้ได้หรือว่าอยากจะถอดเก็บไว้ก็ได้นะครับถอดขายก็ได้ก็แล้วแต่ลูกค้าที่ ซื้อคันนี้ไปนะครับเราแถมให้ไปเลยนะครับไม่ได้ถอดออกนะครับนะมาไล่มาทัวส่วนของด้านหลังนะครับนะตามสไตล์ของ Toyota Hilux Revo เนี่ยนะครับนะความสวยความงามของเขามีอยู่แล้วนะครับนะในส่วนของฝาท้ายเนี่ยก็เป็นโครเมียมนะครับขนาดใหญ่โดดเด่นสวยงามนะครับกันชนด้านหลังนี่ก็โดดเด่นสวยงามใหญ่นะครับนะแล้วก็คันนี้ก็เส้นสายต่างๆเนี่ยก็ยังตรงยังดูดีนะครับไม่มีในเรื่องของการเบียดการชนนะครับการทำสีใดทั้งสิ้นนะครับก็เข้ามาดูมาชมกันสำหรับลูกค้าที่มองหารถสี่ประตูเอาไว้ใช้งานนะครับสักคันหนึ่งนะครับหรืออยากได้ที่เป็น ติดหลังคาอยู่แล้วนะครับเพื่อใส่ของใส่สัมภาระต่างๆเนี่ยก็แวะเวียนเข้ามาดูคันนี้นะครับราคาย่อมเยานะสภาพกริบๆแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราพาไปดูในส่วนของออปชันภายในแล้วก็ความสวยความงามความเดิมภายในกันครับ มาดูในส่วนของ ภายในกันนะครับเริ่มจากประตูฝั่งคนขับกันก่อนนะครับ ของ Toyota รุ่นนี้นะครับจะทำเป็นโทนสีเดียวเลยก็คือสีดำนะครับนะสีดำนะครับหุ้มผ้าในเรื่องของผิวสัมผัสต่างๆนะครับไล่กันมาก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์ของกระจกนะครับนะควบคุมกระจก control กระจกเป็นกระจกไฟฟ้าแล้วทั้งสี่บานนะครับฝั่งคนขับนี่เป็นออโต้ด้วยนะครับ นะเออลืมบอกไปคันนี้ติดตั้งฟิล์มให้แล้วนะครับรอบคันเลยนะครับบานหน้าเต็มด้วยนะครับเป็นฟิล์มกันร้อนนะครับ นะ ต้องไล่กันมาอีกนะครับ กระจกมองข้างตัวนี้สวิตช์ปรับกระจกมองข้างนะครับพับเก็บไฟฟ้านะครับก็สะดวกสบายนะครับนะเป็น ไล่กันมาถึงพวงมาลัยนะครับพวงมาลัยนี่ก็เป็นออกแบบแบบ ทรงสปอร์ตสามก้านนะครับหุ้มยูริเทนนะครับเป็น multifunction ด้วยนะครับนะฝั่งนี้ควบคุมในเรื่องของมัลติมีเดียต่างๆนะครับ นะวางสายรับสายโทรศัพท์ได้นะครับสั่งการด้วยเสียงได้นะครับแล้วก็เรื่องของการดูข้อมูลของตัวรถด้วยนะครับตรงช่อง จอ เอ็ม ไอ ดี ตรงกลางนี้นะครับก็เลือกโหมดได้ด้วยนะครับคันนี้เดี๋ยวมาดูในส่วนของฝั่งนี้กันนะครับมีอะไรบ้างนะ ในส่วนของฝั่งนี้นะครับเริ่มจากจอกันแล้วกันนะครับจอนี้จอนี้ก็เป็นจอที่ ดิจิตอลนะครับให้เราดูในเรื่องของวิทยุเครื่องเสียงต่างๆนะครับเล่นแผ่น ซี ดี เอ็ม พี สาม รองรับได้แล้วก็ ยู เอส บี ได้ เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะครับ นะเนี่ยก็เป็นปุ่มวางสายรับสายโทรศัพท์ต่างๆได้นะครับเชื่อมต่อโทรศัพท์ได้นะครับอเนกประสงค์นะครับในการ เดินทางนะครับสำหรับคนที่ชอบฟังเพลงหรือไม่อยากหยิบโทรศัพท์ขึ้นมารับสายก็สามารถที่เชื่อมต่อกับเครื่องเล่นนี้ได้เลยนะครับนะแล้วก็ไล่ลงมานะครับก็จะเป็นในเรื่องของสวิตช์ควบคุมของแอร์นะครับโตโยต้าเนี่ยนะแอร์เย็นมากนะครับคันนี้ถึงเป็นสี่ประตูเนี่ยแอร์เย็นทั่วถึงนะครับนะแอร์ของเขาเนี่ยเย็นจริงๆนะครับสำหรับทางโตโยต้านะครับเป็นรถที่ประกอบในบ้านเรานะครับนะดังนั้นความการทำความเข้าใจกับสภาวะอากาศของบ้านเราเนี่ยทางโตโยต้าเขาทำการบ้านมาดีนะครับแอร์เนี่ยเย็นไวแล้วก็เย็นได้ทั่วถึงนะครับอย่างคันนี้ก็ ใช้ได้นะครับนะใช้ได้ทุกอย่างเลยนะครับอุปกรณ์ของรถคันนี้ถือว่าสภาพเต็มร้อยเลยนะครับอันนี้เราทดสอบเราตรวจสอบมาแล้วนะครับไล่กันมานะครับยังมีเรื่องของ นะครับช่องนะครับ ช่องเสียบ power outlet มาให้นะครับนะสองช่องเลยเพียงพอต่อการใช้งานนะครับนะ เกียร์นะครับเป็นเมนวลห้าสปีดนะครับใช้งานง่ายนะครับนะตำแหน่งจับได้ดูดีดูสวยงามนะครับมีโหมดการขับขี่ให้ด้วยนะครับรุ่นนี้สองโหมดก็คือ Eco Mode Power Mode นะครับก็อยู่ที่เรานะครับต้องการใช้งานว่าจะใช้โหมดไหนนะครับในการตอบโจทย์ในการใช้งานของเราก็เลือกใช้ได้นะครับนะเบรกมือสวยงามนะครับ นะเบาะผ้านะครับเป็นผ้าคุณภาพสูงอย่างที่ผมได้เรียนนะครับนี้เป็นผ้าเหมือนเหมือนกับผ้าใยอ่า ใบบอนนะครับนะพอมีน้ำหยดลงมามันก็ยังไม่ซึมนะครับก็ทำให้เราเช็ดทำความสะอาดออกได้ง่ายนะครับอันนี้บางคนเข้าใจว่าเบาะผ้านี้มันจะเปื้อนง่ายมันจะดูแลยากนะครับนะเราต้องดูว่าผ้าแบบนี้นะครับต้องมาสัมผัสดูนะครับมันมีข้อดีหลายๆอย่างนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการระบายความร้อนด้วยล่ะนะครับในเรื่องของการนั่งเดินทางไกลๆนั่งนานๆบ้างล่ะนะครับมันไม่ทำให้เรานะครับ ปวดเมื่อยตามร่างกายนะครับอันนี้ก็คือข้อดีของเบาะผ้านะครับนะแต่ก็ยังว่าเราก็ต้องดูแลให้ดีหน่อยนะครับเดี๋ยวมาดูในส่วนของ ห้อง ผู้โดยสารนะครับตอนหลังเขาเป็น double cab นะครับนะ ในส่วนของ กระบะสี่ประตูนะครับอย่างที่ผมได้เรียนไว้หลายๆคลิปนะครับมันมีข้อดีก็คือในเรื่องของการโดยสารนะครับเรามีครอบครัวนะครับหลายๆคนเดินทางไปด้วยกันเนี่ยขึ้นลงเข้าออกสะดวกสบายนะครับไปกันได้หลายคนนะครับไม่ต้องไปแย่งกันลงไม่ต้องไปรอกันอันนี้ก็คือข้อดีของ เบาะ แถวหลังหรือว่ารถสี่ประตูแบบนี้นะครับอย่างคันนี้นะครับก็ ให้ดูสภาพนะครับตัวเบาะเนี่ยยังดูดีดูสวยงามดูสะอาดสะอ้านนะครับนะ แสงอาจจะมืดหน่อยนะครับก็ ฟังที่เสียงผมเล่าก็แล้วกันนะครับนะมีตัวนี้ด้วยนะครับเนี่ยนะครับที่วางแก้วพร้อมที่พักแขนนะครับส่วนของมิติของตัวรถเนี่ยนะครับ legroom headroom ต่างๆเนี่ยคันนี้นะครับบอกได้เลยคำเดียวว่านั่งสบายแน่นอนนะครับไม่ว่าคุณจะตัวเล็กตัวใหญ่นะครับลองเข้ามาสัมผัสดูนะเดี๋ยวไปดูในส่วนของโครงสร้างด้านหน้าห้องเครื่องนะครับว่าคันนี้นะครับเดิมแค่ไหนนะไปดูกันครับ เปิดห้องเครื่องมานะครับหลายๆคลิปผมก็จะบอกเลยนะครับว่ารถทางเพชรยนต์ของเราเนี่ยนะครับไม่มีในเรื่องของการชนหนักไม่มีในเรื่องของพลิกคว่ำใดๆทั้งสิ้นนะครับก็มาดูกันนะครับอย่างพวกน็อตคานหน้าด้านข้างนะครับน็อตฝากระโปรงฝากระโปรงต่างๆเนี่ยอันนี้รับประกันได้เลยว่าเป็นของแท้ของเดิมนะครับรอยน็อตรอย mark ต่างๆยังอยู่ครบนะครับเครื่องแห้งๆไม่มีรอยเปิดรอยแงะรอย ไขกุญแจใดๆทั้งสิ้นนะครับนะอย่างคันนี้นะครับสภาพสวยๆแบบนี้นะ ในราคาที่ย่อมเยาย่อมเยานะครับได้เป็น double cab ได้หลังคาด้วยนะครับได้ option ของตัว สองจุดสี่ อี นะครับครบครันในการใช้งานเนี่ยถือว่าตอบโจทย์ได้ดีมากนะครับสำหรับ Toyota คันนี้เป็น สองจุดสี่ อี ที่ผมเรียนนะครับหนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้านะครับมีทั้งความทนความประหยัดนะครับในเรื่องของศูนย์บริการในเรื่องของการดูแลหลังการขายเนี่ยต่างๆเนี่ยนะครับคุณประหยัดนะครับคุณประหยัดไว้ได้เยอะเลยนะครับนะก็แวะเวียนกันเข้ามาดูนะครับสำหรับลูกค้าที่มองหารถสี่ประตูนะครับไว้ใช้งานนะครับเอาไว้ใช้งานจริงๆนะครับก็ คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์มากนะครับนะ สุดท้ายนะครับผมขอฝากเจ้า Toyota Hilux Vigo Double Cab คันนี้ไว้พิจารณาหนึ่งคันนะครับเราเปิดเพียงแค่ สี่แสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามคลิปด้วยนะครับเพื่อเป็นกำลังใจแล้วก็อัปเดตข่าวสารของทางเพชรยนต์นะครับก็ ลากันไปเพียงเท่านี้นะครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ